สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดใจบุ๋มปนัดดา เคยเกือบเป็นเหยื่อถูกนักการเมืองชื่อดังล่อลวง เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะพิธีกรดังอย่างแหม่มสุริวิภา ได้ออกมาเผยคลิปในรายการโต๊ะหนูแหม่ม ขณะที่กำลังพูดคุยกับแขกรับเชิญอย่างพิธีกรดังอีกท่าน คือบุ๋มปนัดดา ที่ได้ออกมาเปิดใจเล่าถึงประสบการณ์ระทึก ที่เคยเจอมากับตัวว่าเกือบถูกนักการเมืองล่อลวง แต่สุดท้ายก็รอดมาได้ โดยในคลิปนั้นบุ๋มปนัดดาได้เล่าถึงเหตุการณ์ระทึกในครั้งนั้นว่า ครั้งหนึ่งที่เป็นนักการเมืองใหญ่ระดับรัฐมนตรีมาก่อน แต่ตอนนี้ท่านไม่มีชีวิตอยู่แล้ว วันนั้นเป็นพิธีกรจังหวัดหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ และตนนั้นได้ใส่ชุดไทย ท่านก็ได้กล่าวมาเปิดงาน และกล่าวถึงพิธีกร พูดชมออกไมค์นานมาก ตัวเองก็ได้แค่ยิ้มและรู้สึกขอบคุณ และเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาของงานไหม สักพัก organizer ก็มาคุยกับผู้จัดการว่าเสร็จแล้วเนี่ย ขอให้คุณบุ๋มไปกินข้าวกับท่านได้ไหม ผู้จัดการก็รีบบอกว่าไม่ได้ค่ะ คุณบุ๋มมีงานต่อ จริงๆแล้วคือไม่มีงานแต่ส่งซิกกัน พากันส่งกระดาษมาหากัน organizer ส่งมาว่าเดี๋ยวเสร็จงานแล้ว กินข้าวได้ไหม ตนยังอยู่บนเวที หันไปหาผู้จัดการ ผู้จัดการก็ส่งกระดาษมาว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วให้เดินลงมาทางขวา แต่พอเสร็จงานปุ๊บ ตนโดน organizer ดันลงไปทางด้านซ้ายของเวที พอลงบันไดไปปุ๊บ ก็เจอกับรถตู้สีดำ ประตูปิดปั๊บ ก็พาไปที่โรงแรมเลย ผู้จัดการก็ตกใจรีบตามไป งานนี้ก็คืออุกอาจมาก รถตู้ส่งถึงที่โรงแรม จากนั้นก็พาดิฉันไปที่โต๊ะอาหารจริงๆ และให้กินข้าวกันก่อน ซึ่งพอถึงโต๊ะอาหารท่านก็นั่งอยู่ เว้นที่ว่างไว้ข้างๆ ให้บุ๋มนั่ง ซึ่งในโต๊ะก็เป็นผู้ชายทั้งหมด น่าจะเป็นลูกน้องหรือคนในเครือข่าย เราก็ตกใจไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน และก็ไม่ได้เต็มใจมาด้วย ตนจึงพยายามเอาตัวรอด โดยการไปทักทายสวัสดีเหมือนกับเป็นการโชว์ตัวว่า สวัสดีค่ะบุ๋มปนัดดานะคะ ให้รู้ไปเลยว่าเราอยู่ที่นี่ สักพักก็บอกท่านว่า ขอโทษนะคะ หนูใส่ชุดไทยขึ้นเวทีแล้ว หนูยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย ขออนุญาตไปห้องน้ำก่อนนะคะ ก็เดินจากโต๊ะอาหารไปเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเสร็จก็เดินออกไปที่หน้าโรงแรม ออกไปที่ถนนใหญ่ วิ่งไปทางถนนทั้งชุดไทย ยืมมือถือคนที่เจอ ที่บุ๋มจำได้ก็ยืมโทรศัพท์เขาโทรหาผู้จัดการ และให้มารับจึงได้รอด และนอกจากนี้ทางด้านแหม่มสุริยภาก็ได้โพสต์คลิปขณะที่บุ๋มปนัดดาเล่าถึงประสบการณ์ระทึกด้วย และยังได้มีการเขียนข้อความในคลิปอีกด้วยว่า เรื่องแบบนี้มีจริง อยู่ที่ว่าจะรับมือได้หรือเปล่า สังคมเราเป็นแบบนี้มานานแสนนานแล้วใช่ไหม หรือจะทำเป็นปิดตาข้างเดียวไปอย่างนี้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกสอนไลน์ครับ ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ